สวัสดีค่ะ ถุงเงินถุงทองใบที่ 4 เข่งพี่นะคะ คลี่ตัวแล้วค่ะเพื่อนๆ ใช้เวลาประมาณ 5 วันนะคะ ค่อยๆคลี่ตัวออกมานะคะ ใบเขาใหญ่ นะคะลำต้นนี่ค่ะ เวลาเขา ออกจาก อะไรก้านแม่ของเขานะคะ นี่ค่ะ แล้วบริเวณนี้ของถุงเงินถุงทองใบที่ 4 ก็จะตั้งท้องต่อไปนะคะ ก็จะให้ใบใหม่ต่อไป การกัดสีของถุงเงินถุงทองใบนี้จะกัดทางขอบด้านซ้ายนะคะ เพื่อนๆเป็นสีทองนะคะ กัดได้เยอะค่ะ แต่พอทางด้านขวาเนี่ยเขาจะกัดขอบๆนะคะ ขอบๆตัวนี้ต้องรอลุ้นค่ะว่าเขาจะกัดแบบฝั่งนี้หรือไม่นะคะ ถุงทองค่ะเพื่อนๆ ถุงทอง สวยๆเลย นะคะ นี่ ต้นใหญ่นะคะ แต่ต้นเขาเอ็นค่ะ เอ็นหาแสงนะคะ เอ็นหาแสง เพราะบริเวณนี้ก็คือแดด 50% นะคะ ใบที่ 4 ของเข่งน้องนะคะ เข่งน้องเนี่ย เต็มใบแล้วค่ะ เต็มใบแล้ว หางของเขา สมบูรณ์แบบค่ะ ถุงก็สมบูรณ์แบบนะคะ ไม่แตกเลยค่ะ ถุงสวยงาม ใบที่ 4 ใบที่ 3 นะคะ ใบที่ 2 ใบแรกค่ะ ทั้งหมด 4 ใบนะคะ แล้วสังเกตว่าตัวนี้อุ้มท้องอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ สังเกตยังไงคะ นี่ดูนะคะเพื่อนๆ อ้าว บริเวณนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือการตั้งท้องนะคะ การตั้งท้องของถุงเงินถุงทองนะคะ ชี้ให้ดูชัดๆ นี่ค่ะ บริเวณนี้นะคะ นี่คือการตั้งท้องนะคะ ใบเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ หลอดใบใหม่เขาจะอยู่บริเวณนี้ พอใบที่ 4 คลี่ใบเต็มที่นะคะ โอ้ แม่ดอลล่าร์นับ ไม่ถูกนะคะ ตัวนี้คือใบที่ 3 ตัวนี้คือใบที่ 4 นะคะเพื่อนๆ โอ้โห ใบที่ 3 ยังแบบสวยปิ๊งเลย แล้วใบที่ 4 ก็อุ้มท้องแล้วค่ะ อุ้มท้องอีกแล้ว นี่ค่ะ เข่งนี้ได้ 5 ใบแน่ๆค่ะ นะคะ หลอดใบใหม่มาเร็วมากนะคะ อุ้มท้องแล้วค่ะ คือ โตเร็วค่ะเพื่อนๆ ถุงเงินถุงทองแดดร้อย เข่งน้องไม่อนุบาลต้นเนี่ยโตเร็วค่ะ โตเร็ว แล้วก็การยุบตัวของใบก็ช้านะคะ จะว่าช้าก็ไม่เชิงนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับการแตกหลอดใบใหม่ที่เร็ว เขาก็ได้ระยะเวลาที่จะยุบตัวเท่าเดิมนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ แต่ว่า ด้วยความที่หลอดใบใหม่มาเร็วนะคะ เราก็จะได้ถุงเงินถุงทอง 4 ใบ 5 ใบเลยนะคะ นี่ค่ะ การยุบตัวของเขาก็จะเริ่มมีขอบไหม้ บริเวณรอบๆใบด้านนอกก่อนนะคะ เขาก็จะไหม้เข้าไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเขาก็จะยุบตัวลงนะคะ ส่วนตัวนี้ก็มีขอบไหม้เหมือนกันนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่ เพิ่งรดน้ำเสร็จค่ะ เพิ่งรดน้ำเสร็จ แม่ลาล่ารดน้ำ เจ้าไม้ใบถุงเงินถุงทองเนี่ย ตอน 6:30 นะคะ 6 โมงเช้านะคะ ก็จะรดน้ำแล้วค่ะ รดแบบชุ่มๆฉ่ำๆเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนตัวนี้ก็ พอเขาคลี่ได้เต็มที่ เขาก็จะอุ้มท้องเหมือนเข่งน้องนี่แหละค่ะนะคะ เข่งพี่เนี่ย สักพักหนึ่งเขาก็จะอุ้มท้องแล้วก็เตรียมที่จะให้ใบใหม่ให้แม่ดอลล่านะคะ มาเช็คดูว่าใบที่1นะคะ อันนี้คือใบที่1นะคะ นี่คือใบที่2 นี่คือใบที่3 ใบที่4นะคะ ใบที่1ของเขา ก้านยังแข็งแรงนะคะ ก้านยังแข็งแรง เรามาดูใบของเขาค่ะว่า การไหม้ของใบเนี่ย ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ยังไม่เกิดขึ้นค่ะ ยังไม่เกิดขึ้น ใบยังสมบูรณ์ดีค่ะนะคะ ตัวนี้คือใบที่2นะคะเพื่อนๆ การไหม้ของใบยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ใบสมบูรณ์ดี ใบใหญ่ ใบเด้งนะคะ ใบที่3 การไหม้ของใบยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ยังสมบูรณ์ดีค่ะ สวยค่ะ แล้วก็ได้ใบที่4ที่คลี่ตัวออกมา แบบ สวยสดงดงามเลยค่ะนะคะ สังเกตนะคะ พอเรารดน้ำแล้วดินบริเวณนี้ชุ่มๆอยู่นะคะ ชุ่มๆเนี่ยค่ะ ชุ่มๆอยู่ปั้นติดเลยค่ะ แล้วพอเขาได้รับแสงแดดบริเวณนี้ก็จะ ความชื้นของเขาก็จะหายไปบ้างบางส่วนนะคะ แต่พอช่วงบ่ายที่แบบไม่ได้แดดแล้วเขาก็จะชื้นๆอยู่อย่างนี้ตลอดทั้งวันนะคะเพื่อนๆ แล้วการให้น้ำอย่างนี้นะคะ การเจริญเติบโตของเขาเนี่ยดีค่ะ ดีค่ะเพื่อนๆ ดีมากๆนะคะ ได้แดด ได้ดินดี นะคะ ส่วนออดิบเนี่ยโตขึ้นทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆ โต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 ได้โตดีนะคะ โตได้โตดี แล้วก็ หลอดใบใหม่ก็ สวยค่ะ แล้วทีนี้เมื่อกี้สังเกตเห็นว่าเหมือนเขาแตกหน่อให้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ค่ะ เนี่ย น่าจะเป็นหน่อออดิบนะคะ เดี๋ยวแม่ดาร่า ซูมดูใกล้ๆ อ๋อ ใช่จริงๆค่ะ โอ้ ทำไมให้ออกห่างจากต้นแม่มากเลยนะคะ จากไหลของเขาแน่ๆค่ะเพื่อนๆค่ะ สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ ออดิบนะคะ ส่วนกระถางที่ปลูกแยกจากไข่ของเขานะคะ 2กระถางเนี่ย เมื่อวานแม่ดอลล่าเพิ่งงัดเขาขึ้นมาใหม่นะคะ เพราะว่าฝังดินเขาลึกเกินจนแบบท่วมลำต้นของเขานะคะ เขาแบบ ดูช็อกไปเลย แม่ดอลล่าต้องรื้อนะคะ รื้อแล้วก็ ฝังใหม่ค่ะ ก็จะให้บริเวณปลายยอดส่วนยอดของเขาเนี่ยโผล่ขึ้นมาพ้นดินค่ะนะคะ อีกสักพักเขาก็จะตั้งตัวได้นะคะ รากเดินแล้วก็ จะสวยงามเหมือนต้นแม่นั่นแหละค่ะนะคะ สูตรดินปลูกออดิบ ก็เหมือนกันค่ะ ปุ๋ยหมักใบไม้นะคะ ผสมปุ๋ยขี้วัวนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เอามาปลูกเสร็จแล้วพอ ฝัง ต้นไม้ที่เราจะปลูกเสร็จ ก็โรยหน้าด้วยดินปลูกอีกครั้งหนึ่งนะคะ การให้น้ำก็ให้วันละครั้ง นะคะ แต่2กระถางนี้วันนี้แม่ดอลล่าไม่ให้เพราะเห็นดินชุ่มๆอยู่ แล้วก็อยากให้ เขาได้รับความอบอุ่นเพื่อกระตุ้นรากนะคะ คือให้เขาได้รับแสงได้เต็มที่ แล้วก็ให้ดินเนี่ยแห้งๆหน่อยนะคะ ให้กระตุ้นรากให้เขาเดินนะคะ นี่นะคะ ส่วนฤาษีผสมเนี่ยก็ขยายพันธุ์ง่ายมากนะคะ แม่ดอลล่าชำน้ำแล้วก็เกิดรากแล้วก็เอามาลงกระบะนี้นะคะ สวยสดงดงามค่ะ นี่ค่ะ หลากสีสันนะคะ คือ ถ้า ไม่อยากได้ต้นไม้ใหม่ ก็ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วค่ะ รอขยายพันธุ์นะคะ ขยายพันธุ์ต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ ขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆเลย นี่ได้รับแสงแดดแล้วค่ะเพื่อนๆ แดดดีดินดีน้ำถึงนะคะ ก็จะทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ย ไม้ใบ ถุงเงินถุงทองเนี่ยโตเร็วนะคะ สังเกตลักษณะตามต้นนะคะ เขาเอนหาแสง คือด้วยความที่เขาเป็นไม้ที่ชอบแดดนะคะ แดด 50% อาจจะได้พอกลางๆนะคะ เขาก็เลยลำต้นเอนหาแสงหน่อย ส่วนต้นแดดร้อยนั่น ต้นไม่เอนนะคะ ต้นยังตั้งตรงอยู่ ก็คือทรงต้นได้ดีนะคะ นี่ค่ะ ทรงต้นทรงพุ่มดีค่ะ เขาโตแข่งกับพี่เขาแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> กระถางนั้นค่ะนะคะ กับกระถางนี้ รับรองค่ะเพื่อนๆ ใบใหญ่ใบเด้งแน่นอน ส่วนบอนดำแบ็กเมจิกเนี่ย ใบใหม่คลี่แล้วค่ะเพื่อนๆ คลี่พร้อมๆ คลี่หลังจากถุงเงินถุงทองประมาณ 2 วันนะคะ นี่ค่ะ เช้านี้แม่ดอลล่าก็แยกหน่อเข้าไปอีก1หน่อนะคะ ใส่กระแป๋งไว้ ตอนนี้ก็คือได้ต้นพันธุ์ของ ขยายพันธุ์บอนดำได้3กับได้5กระแป๋งแล้วค่ะเพื่อนๆ 5ต้นแล้วนะคะ สวยสดงดงามค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ คือต้นไม้ของแม่ดอลล่าเนี่ยเติบโตขึ้นทุกวันนะคะ คือดูไม่เบื่อแล้วก็ ดูไม่เบื่อเพราะว่าเขาสวยแต่ละวันนี้สวยแปลกตาเลยนะคะ ต้นนี้คือ ดอกของหัวใจราหูนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบใบไม้สีม่วงนะคะ ตัวนี้สวยสดงดงามค่ะปลูกเป็นพืชคลุมดินได้ค่ะนะคะ ชอบแสงแดดเหมือนกัน นี่แหละค่ะแม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาอัปเดตถุงเงินถุงทอง ใบที่4คลี่ตัวแล้วนะคะ ใบที่4ของเข่งพี่ แล้วก็เข่งน้องเนี่ย4ใบเหมือนกันนะคะ ก็ รอลุ้นใบที่5นะคะ เพราะว่าเข่งน้องเนี่ยใบที่4เขาอุ้มท้องแล้วค่ะ มีสิทธิ์ได้5ใบค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวพาไปดูเศียรนาคราชนะคะ แวบๆไปดูเศียรนาคราชแป๊บหนึ่งนะคะ เศียรนาคราชนี่ค่ะ หรือห่อเงินห่อทอง ไม้ที่ไม่ชอบแดดนะคะ ก็เลยต้องหลบมุมที่จริงอ่ะอยากวางคู่กับ เจ้าถุงเงินถุงทองเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ หน่อต่อไปนี่แม่ดอลล่าจะเลี้ยงถุงเงินถุงทองแบบ ไม่ให้ได้รับแสงแดดเลยค่ะ เลี้ยงในร่มเลย แม่ดอลล่าก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะเจริญเติบโตได้ดีหรือไม่นะคะ ลองไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ดูการคลี่ตัวของ ใบอ่อน ก้านอ่อนของเศียรนาคราชนะคะ เนี่ย ก็ แต่ละต้นเนี่ยการคลี่ตัว ออกจาก ท้องแม่เนี่ยแตกต่างกันนะคะ ตัวนี้ก็คือเขาจะเอาลำต้นของเขาออกก่อนนะคะ ลำต้นของเขาออกเนี่ยค่ะ ยืดก็คือเหมือนเด้งตัวนี้ออกก่อน แล้วก็ค่อยๆ ใบเขาเนี่ยค่อยๆแบบกระเถิบออกจากท้องแม่นะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ดูความ รอยหยักของเขานะคะ รอยหยักของใบนี่สวยค่ะ สวยจริงๆนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่คือเศียรนาคราชหรือ ห่อเงินห่อทองนะคะเพื่อนๆ ก็วันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาดูการคลี่ใบ ของใบอ่อน ของถุงเงินถุงทองบอนดำแบล็กเมจิกนะคะ แล้วก็ออดิบแล้วก็ปิดท้ายด้วยเศียรนาคราชนะคะ ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีค่ะเพื่อนๆ เจริญเติบโตได้ดีสวยงาม เห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปชมต้นไม้กับแม่ดอลล่านะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆดูความสวยงามของต้นไม้ในแต่ละวันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ